สวัสดีค่ะ ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะ ก็ขอกราบนะคะ สวัสดี ศิษย์เก่านะคะศิษย์ปัจจุบัน อาจารย์ และบุคลากรคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาทุกท่านนะคะก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ ในปีนี้แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการค่ะ
ครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยนะครับก็ขอให้ นิสิตคณะวิทยาศาสตร์ บุคลากร รวมทั้งคณาจารย์ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครับขอบคุณครับ
กราบสวัสดีนิสิตคณาจารย์และบุคลากรทุกท่านในคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทย ดิฉันขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในสากลโลกดลบันดาลให้นิสิต คณาจารย์และบุคลากรทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะแล้วก็เจริญในสิ่งในหน้าที่การงานนะคะ
ในวาระเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปีนี้นะครับผมขอให้พวกเราชาวคณะวิทยาศาสตร์ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับมี ครอบครัวที่อบอุ่นนะครับทุกคนมาอยู่รวมกันนะครับและขอให้สงกรานต์นี้เป็นสงกรานต์ที่มีความสุขอีกปีหนึ่งเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา Happy Holiday สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลประทานพร ให้คณาจารย์ บุคลากรทุกท่าน รวมทั้งนิสิต มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ และมีความสุขนะคะ
สวัสดีครับ บุคลากรและนิสิตคณะวิทยาศาสตร์ทุกท่าน เนื่องในประเพณีสงกรานต์วันปีใหม่ไทยได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง กับผมขออวยพรให้ นิสิตและบุคลากรทุกท่านมีความสุข มีความเจริญในหน้าที่การงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จดั่งใจหมายทุกประการ สวัสดีครับ
เนื่องในเทศกาลสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยนี้ ขอให้สมาชิกชาวคณะวิทยาศาสตร์ทุกคน จงมีแต่ความสุข ความเจริญ และมีสุขภาพแข็งแรงที่ดีตลอดปี
สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับขอให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขกับงานปีใหม่ในวันนี้นะครับปีใหม่ไทยของเรานะครับแล้วก็ขอให้นิสิตในคณะวิทยาศาสตร์ของเรานะครับมีความสุขกับการที่อยู่ในคณะวิทยาศาสตร์ของเราแล้วก็ขอให้อาจารย์ทุกๆคนนะครับช่วยกันพัฒนาคณะวิทยาศาสตร์ของเรากับคณบดีคนใหม่ของเรานะครับช่วยกันทำงานนะครับพัฒนาคณะคณะวิทยาศาสตร์ของเราครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ คณาจารย์แล้วก็บุคลากรสายสนับสนุนรวมทั้งนิสิต คณะวิทยาศาสตร์ทุกท่านนะครับก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับในปีพุทธศักราช สองห้าหกห้า นะครับ ผมนะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ช่วยประทานพรให้ ทั้งคณาจารย์สายสนับสนุนแล้วก็นิสิตทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับแล้วก็ปราศจากโรคภัยนะครับโดยเฉพาะปราศจากโควิดนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจหมายทุกประการนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ครับก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทยสำหรับนิสิตคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับในปีนี้เนี่ยเราก็ได้ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะจากโควิด สิบเก้า เนี่ยปีนี้ผมก็ต้องขอให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็สามารถมีผลงานทางวิชาการต่างๆจำนวนมากในปีนี้สำหรับนิสิตที่กำลังจบออกไปเนี่ยก็ขอให้ได้พบงานในสิ่งที่ตัวเองสนใจแล้วก็ในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าหน้าที่ก็คงต้องขออวยพรนะครับให้สามารถทำงานได้อย่างมีความสุขในคณะวิทยาศาสตร์นี้นะครับแล้วก็ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านด้วยนะครับ
สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีสำหรับวันสงกรานต์ปีนี้นะครับ ขอให้ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์นะครับ เจ้าหน้าที่แล้วก็นิสิตทั้งหลายนะครับ มีความสุขนะครับ สมหวังสนุกสนานรื่นเริงนะครับ สาดน้ำตามหลักโปรเจกไทล์นะครับ กราบไหว้ตามแรงโน้มถ่วงนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากภาควิชาฟิสิกส์นะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย กับผมก็ขออำนวยพรอำนวยชัย ให้ทุกท่านทั้งบุคทั้งคณาจารย์ บุคลากรและนิสิตทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยทั้งหลายด้วยครับ สวัสดีครับ